สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีรถกระบะเกียร์ออโต้นะครับ ซึ่งก็เป็นรถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดของรถคันนี้ก็ขอฝากทุกคน อย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับรถยนต์คันนี้นะครับก็คือ Nissan Frontier Navara นะครับ เป็นกระบะแคปนะครับ ซึ่งสามารถเปิดแคปได้ เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้นะครับ เป็นรถที่ขับง่ายขับสบายนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2010 นะครับ สีขาวสวยมากๆเลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ เรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำรับรองว่าไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับหลังคา Carry Boy ด้วยนะครับ ซึ่งก็สามารถเอาไปใช้งานกันแดดกันฝนนะครับ ได้เป็นอย่างดี ในส่วนรายละเอียดที่ด้านหน้ารถนะครับ โคมไฟคู่หน้านะครับ เนื่องจากของเดิมมันเริ่มเก่าเริ่มมีคราบเหลืองนะครับ ผมก็ได้จัดการเปลี่ยนใส่ของใหม่ให้นะครับ บริเวณสปอตไลท์ด้านล่างที่กันชนก็เช่นกันนะครับ ซึ่งระบบไฟส่องสว่างด้านหน้าก็ติดครบหมดทุกดวง บริเวณด้านข้างก็จะมีบันไดข้างนะครับ เป็นของเดิมตรงรุ่นติดมาให้ครบๆนะครับ สีสันขาวมุกนะครับ สีสวยมากๆ หลังคาแครี่บอยก็สภาพดีนะครับ หลังคาไม่ซีดนะครับ ที่ด้านท้ายก็จะมีกันชนหลังซึ่งก็เป็นของเดิมของตรงรุ่นเช่นกันนะครับ ติดมาให้เรียบร้อยมากๆ ลองเปิดตัวหลังคาแครี่บอยนะครับ สำรวจบริเวณด้านบนกระบะดูบ้างนะครับ ฝาท้ายก็เปิดปิดง่ายนะครับ พื้นกระบะด้านบนก็มีพื้นปูกระบะนะครับ ซึ่งก็เป็นของเดิมติดมาจากโรงงานนะครับ ตัวพื้นกระบะก็ไม่มีผุนะครับ ไม่เป็นสนิม รถไม่ได้ใช้งานบรรทุกหนักนะครับ ตะเข็บด้านหลังก็เป็นตะเข็บเดิมๆ ลอนกระบะสวยมากๆเลยครับมาดูที่ภายในกันบ้างนะครับ ภายในของรถคันนี้ก็เป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ เบาะหนังสีน้ำตาล สภาพเบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยนะครับ คอนโซลก็อยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆนะครับ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับ สวิตช์ต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีชำรุดเลย ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ 5 speed พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยของเดิมนะครับ ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กที่คู่หน้านะครับ คันนี้เป็นรถรุ่นท็อปสุด แผงประตูนะครับ ก็เป็นแผงประตูสีน้ำตาลนะครับ สวยทั้ง 2 บานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Open Cab นะครับ สามารถเปิดแคปได้นะครับ เบาะแคปด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสภาพใหม่นะครับ ไม่มีขาดไม่มีชำรุดเช่นกัน มาดูที่บริเวณห้องเครื่องกันบ้างนะครับ เครื่องยนต์คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail นะครับ 2,500 ซีซีนะครับ เป็นเครื่อง VN Turbo เกียร์ออโต้ 5 Speed นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเครื่อง ไม่ได้มีการแก้ไขดัดแปลงอะไรมานะครับ ส่วนสภาพของห้องเครื่องและคานหน้าก็อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ห้องเครื่องสวยมากๆ รอยอาร์คสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบทุกจุดนะครับ รถสภาพตัวถังเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำทั้งทางด้านหน้าและด้านหลังครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ก็ถือว่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายมากๆนะครับ ส่วนเลขไมล์รถคันนี้ก็วิ่งไป 200,000 กับอีก 5,000 กว่ากิโล ส่วนเสียงของเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับ ถือว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างจะเงียบมากนะครับ เครื่องดูแล้วค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มาก แล้วก็เครื่องนิ่งนะครับ เครื่องไม่สั่นไม่สะดุดเลยนะครับ อัตราเร่งก็ปกตินะครับ การขับขี่ก็ขับดีไม่อืด ส่วนระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับ ภายในรถก็ใช้งานได้ครบทุกอย่างนะครับ เรียกได้ว่าแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เครื่องเสียงเดิม แอร์เย็นฉ่ำสู้แดดได้ดีมากๆ กระจกหน้าต่างทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็ขึ้นลงได้ครบทุกบานนะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างก็สามารถปรับเลนส์ได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ และสำหรับราคาของรถคันนี้นะครับ ผมก็ตั้งราคาขายเอาไว้ที่ 249,000 บาทนะครับ สำหรับรถกระบะแคปเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้นะครับ Nissan Frontier Navara 2.5 LE นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2010 รุ่นท็อปสุด เป็นตัว Open Cab นะครับ สามารถเปิดแคปได้ก็สะดวกสบายในการขึ้นลงนะครับ เป็นรถที่ขับขี่ดีมากนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์นะครับ พร้อมขับใช้งาน ระบบแอร์ ระบบไฟฟ้าก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ที่สำคัญรถคันนี้ก็เป็นรถเจ้าของใช้งานเพียงแค่มือเดียวนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลย สภาพของตัวถังก็รับประกันว่าไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดหมายดูรถได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับการรีวิวรถในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ